สวัสดีค่ะ วันนี้รัฐนะคะ ก็จะพามากินน้ำยาขนมจีนหม้อใหญ่ๆนะคะ น้ำยาปลาทู หม้อใหญ่มากนะคะ วันนี้เราทำน้ำยาขนมจีนกันนะคะ เนี่ยค่ะ กำลังเดือดเลยนะคะ ก็ เป็นอาหารที่พวกเรากินกันบ่อยๆเนาะน้ำยาขนมจีนอร่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ
อยากได้ยัง เดี๋ยวมันก็ได้ไปเด้อ
น้ำยาขนมจีนอร่อยๆนะคะ มาชิมได้ค่ะ
โอ้โหนะ
น้ำยาขนมจีนนะคะ ก็จะมีคุณพี่เราทำให้นะคะ หม้อใหญ่ๆนะคะ เสร็จจากงานเราก็จะทำน้ำยาขนมจีนกันนะคะ กินน้ำยาขนมจีน อร่อยๆนะคะ น้ำยาเข้มข้น เราตักให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะเข้มข้นมาก น้ำยาขนมจีนแซ่บๆนัวๆรสเด็ดนะคะ เข้มข้น มันกะทินะคะ อร่อยมากนะคะ เพื่อนๆก็มากินน้ำยาขนมจีนด้วยกันนะคะ ไทยฟู้ด Thank you for watching my video. See you again next time. Bye bye. ขอบคุณมากนะคะ ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ Bye bye ค่ะ